แต่มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งซึ่งเราอ่ะเป็นคนโพสต์ ก็คืออย่าให้ทะเบียนสมรสทำงาน คนก็เลยแบบว่าทะเบียนสมรสมันจะทำงานตอนไหนนะ มันจะต้องทำงานทำไมนะ มันคืออะไร
คือ เออ อ่ะเขาดื้ออ่ะพี่แพทเวลาสมมุติว่าห่างกันไปสัก5
อืม
วันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความเหงาไงตามภาษาผู้ชายก็
อ่า
ไปเที่ยวไงคะ
แล้วทำไมเราถึงห่างกันน่ะเออห่างกันถ้าวันคือเขาต้องไป
หนูว่าไปเที่ยวหนูไปหลีเป๊ะ
อ่า
ซึ่งเป็นทริปอะที่ plan กันมาก่อนแล้วว่าเราจะต้องไปด้วยกันนะ
อ่า
แต่เขาก็เหมือนมีงานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกที่จะไปทำงานส่วนเราก็ไปกับเพื่อน
อ่า
หนูก็เลยโกรธเขาทีนี้หนูก็เลยบล็อกเขา เขาไม่ได้ unfollow อะไรหนูหรอกคือหนูบล็อกเขาเอง
อ่า
ค่ะเพราะชาวเน็ตจับตาเหลือเกินเวลาใคร unfollow ใครคือรู้ก่อนเจ้าตัวไม่รู้นะว่าหนูบล็อกรู้พร้อมกับชาวเน็ตนั่นแหละ
เอาเหรอแต่บางคนตีความไปว่า มันมีเรื่องอย่างอื่น ที่ทะเบียนสมรสจะต้องทำงานแล้วนะ
ก็มี ค่ะ
คือตอนแต่งเนี่ยเราคุยกันเลยว่าจดทะเบียนเลยใช่ไหม
ยังพอแต่งปั๊บ1 ปีผ่านไปถึงจะไปจดทะเบียนค่ะเพิ่งจดเอง
พอเลิก
ต้นปีนี้
อ่ะเพราะอะไรเพราะเลิกหรือเปล่าใช่ไหม
เพราะว่ารอให้ทุกอย่างพร้อมให้เรามีน้องให้เราแบบว่า
หรือ
อะไรอย่างเงี้ยก่อน
แต่ว่าเห็นว่าก็แต่งมา เป็นปีเลยถึงจะเพิ่งจะไป
ไปจดทะเบียนทีหลัง
พอจดเป็นปุ๊บทะเบียนได้ทำงานเลย
ทำงานเลยทันทีไม่กี่เดือนถัดมาได้ทำงาน
คนก็ยิ่งตกใจไงว่าเธอ ทะเบียนเธอจะทำงานแล้วเหรอ
<laughs> เร็วมากแม่ คือมันจะมีนะมันมีนะผู้หญิงยุคเนี้ย ที่แบบ โอ้โหแต่งงาน ลงข่าวเนาะ
ถ้าไม่ประกาศไม่เป็นไร
อืม
แต่พอประกาศปุ๊บ
รู้เลยคือแบบยังมามีนะบอกว่าหนูไม่รู้ค่ะว่าพี่เป็นแฟนกัน มันหน้าทะเบียนทำงานไหมอะ
ต้องทำงานละ ทะเบียนในมือสั่นแล้วนะ
สั่นละเอาไง
เอ้ย
จะทุบใครผู้ชายหรือผู้หญิงก่อนดี
ทุบผู้ชายก่อนแล้วค่อยทุบผู้หญิง
เออ
ถ้าตามสไตล์ฉันน่ะ
เออ
ไอ้นั่นน่ะอุ้ยหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปสอง
หนูทุบแล้วผู้ชายหนูทุบก่อนแล้วก็ค่อย
คือโดยสไตล์อ่ะก็คือ
โพสต์
ดื้อ ขี้เหงา
ดื้อ ขี้เหงา
เพราะโดยปกติอยู่ด้วยกันตลอด
ใช่พอห่างปั๊บไม่ได้เลย ก็แบบ น้องก็ ทักเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้เรื่องนี้ได้ยังไง
เอาจริงๆปะ
เอาจริงๆสิ เราต้องแชร์เรื่องนี้เราต้องบอกว่าอย่านะอย่ามาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วมาจะมาอ้างว่า หนูไม่รู้ตีนะคะ
คือมันเกือบรอดอยู่แล้วตอนนั้นที่หนูไม่กลับบ้านมาหนูไปหลีเป๊ะใช่ไหมประมาณวันที่ 7
เขาใช้คำว่าเกือบรอดอยู่ละ
เกือบรอดอยู่แล้ววันที่7ปั๊บมีพระอาจารย์บอกว่าอย่าเพิ่งกลับไปเลยกลับไปก็ทะเลาะกันเขาคุยกับคนอื่น
พระอาจารย์
ใช่
ใครอะ ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
พอตอนแรกหนูว่าหนูจะไม่กลับอยู
จริงปะเนี่ยไม่แล้วอยู่ดี ไม่แล้วอ่ยู่ดีๆไปเจอพระอาจารย์ได้ไง
ก็วันนั้นน้องแบบนมัสการมาพอดีแล้วหนูก็เข้าไปหาน้องสาวหนูพอดีก็เลยได้แบบมีโอกาสได้เจอเป็นหลวงปู่แล้วอายุเยอะมาก90กว่าแล้วค่ะปกติเขาจะไม่เคยคุยเรื่องทางโลกเลยแต่พอเห็นหน้าหนูปั๊บเขาทัก
อุ้ยเลิศ แล้วเขาทักว่าอย่าเพิ่งกลับไป
หลวงปู่ทักแบบเนี้ยเป็นแม่แม่ทำไง
กลับเลยกลับเลย
กลับเลยตอนแรกหนูก็บอกหนูจะไม่กลับหนูเอาอยู่กับน้องก่อนหนูแพ็คกระเป๋าไปเลยค่ะกลับบ้าน
หมายถึงว่า หรอ
ใช่
แล้วก็เจอ
แล้วก็เข้ามายังทักหนูแบบอย่างดีนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
น้องคนนั้นเราใช้คำว่าน้องคนนั้น
ไม่ผู้ชายนี่แหละพอหนูกลับบ้านไปไงเห็นหน้าหนู หาทางกลับบ้านเจอแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่แค่พระอาจารย์ท่านทักอะ
พอทักปั๊บ
ใช่ไหม
เขาก็ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ
หนูก็ มันแปลกๆมันจะอยู่เป็นคนดีตลอดที่เราไม่อยู่เลยเหรอวะ
เฮ้ย
หนูก็เลย คุยกับใครป่ะเนี่ยมันแปลกๆอ่ะ เขาก็บอกไม่คุยพี่เป็นคนดีมากเลยกลับบ้านกินข้าวทำงานกลับบ้านไม่ได้แวะไปไหนเลยอย่างเงี้ย
เอ้ย
ขอเช็คโทรศัพท์หน่อยได้เปล่าอะไรเงี้ย
เออ
เขาก็ให้เช็ค
เอ้ย
เช็คทุกอย่างหนูก็เช็คใน LINE ใน Facebook ในอะไร สุดท้ายแล้ว IG แล้วกันมันต้องมีมูลบ้างแหละวะ
เอ้ย
เมื่อเขาทักมาขนาดนี้ใช่ไหม
เมื่อพระอาจารย์ท่านทักซึ่งปกติพระอาจารย์ท่านไม่ทักเรื่องทางโลกเลย
ใช่ ไม่ทักก็เลยนั่นแหละค่ะ ก็หนูก็ scroll ไปล่างๆก่อนนะคอยเช็คว่ามีใครบ้างไหมหน้าที่มันดูเข้าตากรรมการ
อืม อืม
ไม่ไล่ดู follower มัน follow ใครใหม่ว่าในระยะเวลานี้ เอ๊ะมันก็มีแต่ก็เข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรไม่มีแชทคุยกันหนูก็เลยพี่รู้จักคนไหนที่ไป
เออ
follow ไม่รู้จักอ่ะ follow เขาทำไมอ่ะหนูบล็อกนะหนูก็กดบล็อก
เธอมันเลิศ
หนูก็บล็อกแต่มันก็อยู่ดีๆมันมีข้อความเด้งขึ้นมาตอนหนูกำลังจะคืนโทรศัพท์เขาแล้ว
อืม คุณพระ ดวงจะชัด
ใช่
จะคือเนี่ยบอกว่าจะรอดอยู่ละ
จะรอดอยู่ละเกือบละ
บล็อก แล้วยังไงมัน เด้งเข้ามาว่า
ฮะเขาก็คุยกันเหมือนเขาคุยกันค้างอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แชทนั้นถูกลบไปแล้ว
จริงๆไม่ลบด้วยแชทนั้นแต่หนูยังไม่เห็นตอนแรกที่หนูเลื่อนมาล่างๆไงมันยังไม่อยู่ข้างบน หนูก็เลยเห็นตั้งแต่แรกเลยค่ะคุยอะไรกันบ้าง
หมายถึงแชทเนี้ยอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างบนบนสุด
แต่เราอะดัน
เลื่อนขึ้นไปไงเพื่อที่จะดูก่อนว่าล่างๆคุยกับใครบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คิดว่าเออไม่มีละที่สำคัญเขาให้บล็อกทุกคนเลย
ไม่มี ไม่มีอะไรแล้วเขาไม่มีพิรุธไม่มีความรู้สึกว่าแปลกๆอะไรเงี้ย
คืนก็ได้ ฉันจะต้อง ในระหว่างที่ ตื้อดึง
ใช่ ขอดู แล้วหนูก็เลยต้อง <laughs> อย่างนี้เริ่มใหม่ตั้งแต่แรก
พอเราเห็น เราทักกลับไปเลยไหม
ทักมาว่านี่ใครคะทำไมถึงคุยกับสามีเราแบบนี้
แล้วเขาก็เลยบอกว่า พี่เขามีภรรยาแล้วเหรอคะ
เขาก็นิ่งไปก่อนยังไม่ตอบทันทีเลยอย่างนี้ค่ะก็แบบว่า หนูไม่รู้จริงๆว่ามีแฟนแล้ว แต่พี่แพท ไอจีสามีหนูว่าปักหมุดหนู3บนเลยนะรูปแต่งงานอะ
มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นคำพูดที่ต้องพูดก่อน
เข้าใจปะ เธอจะแถให้แบบสี่ข้าถลอกเพื่อ
ก็ต้องแถต่อให้จะต้องใส่ราดเบตาดีนทั้งตัวฉันก็ต้องไป
หนูก็เลยโกรธคำนี้ว่าจะไม่รู้ได้ยังไงหนูก็เลยทะเบียนสมรสต้องทำงานแค่นั้นแหละค่ะ
หลังจากนั้นเราเคลียร์กับคนของเรายังไงไอ้นั่นตัดทิ้งไปได้ละ
หนูก็แอบแบบ เสียใจแต่ครั้งเนี้ยมันไม่ได้มีน้ำตาแล้วเหมือนมันเจอมาก่อนหน้านี้ก็เคยมีอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้ว หนูก็เหมือนมีภูมิต้านทานอะ ก็แบบ แล้วไงต่อ เอาไง
นิ่งๆเลย เลิศ
เอาไง จะหย่าไหมหรือไง โทรหาพ่อแม่เขาให้รับรู้หมดค่ะก็แบบ เขาก็บอกว่าจะไม่มีอีกแล้วอะไรเงี้ยหนูก็รอดูมันต้องอนาคตอีกอะเนาะพี่แพทแต่มันก็ยากอะสำหรับคนที่ แต่งงานเนี่ยไปแล้วจะให้หย่ากัน แล้ว อีนั่นมันเป็นใครเข้าใจปะทำไมกูต้องยอมอย่างเงี้ย
จริง ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปจนทุกวันนี้
ต้องดูไปก่อน
พาวยังไม่ปลดบล็อกเสียเลยนะ
<laughs> ยัง